มาค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าแทบช็อกออกเต็มๆค่ะพี่น้องสำหรับป้ายทะเบียนรถน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะอุ้ยขนลุกนะคะอะไรจะขนาดนั้นนะคะสามตัวเต็มๆนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะเอานี่ละเรียกได้ว่าสำหรับรถของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงป้ายทะเบียนรถของน้องนี่ละนะคะตอนนี้ก็เป็นป้ายขาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับรถคันใหม่ของอุ๋งอิ๋งนะคะบ่แม่นรถตู้เด้ค่ะพี่น้องรถตู้นี่ก็อีกส่วนหนึ่งแต่ว่าอันนี้เป็นอ่ารถอ่ารุ่นล่าสุดล่าสุดที่น้องโอได้ออกนี่แหละนะคะเหมือนจะเป็นรุ่น Fortuner Fortuner บ่คะพี่น้อง แล้วนี่แหละค่ะพี่น้องเป็นจังใดเรียกได้ว่าป้ายทะเบียนรถออกเต็มๆสามตัวตรงๆแปดเก้าห้าค่ะพี่น้องเมื่อวานนี้สำหรับผลรางวัลออกอย่างแน่นะคะสำหรับอ่าทั้งล่างนี่นะคะเหมือนสิออกหาสองนะคะส่วนรางวัลที่หนึ่งเลขอ่าสามตัวท้ายนี่จะเป็น แปดเก้าห้านะคะซึ่งเรียกได้ว่ามี เอฟ ซี แฟนคลับและทะเลคนแฮกคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันค่ะพี่น้องว่าป้าติโทป้ายทะเบียนรถอุ๋งอิ๋งเต็มๆ ออกคักๆออกแน่ๆนี่แหละอุ๋งอิ๋งน้องก็มีการแบบอ่าบางครั้งก็มีการนำรถคันนี้ขี่ออกงาน เนาะพี่น้องเนาะหลายคนก็ว่าโอ้อุ๋งอิ๋งนั่งขี่ขนาดนี้นี่นะคะมาแล้วก็มาเต็มๆขนาดนี้นี่อุ้ยแทบช็อกเนาะพี่น้องเนาะแต่บ่รู้ว่าทางด้านแม่หน่อยเราได้ซื้อไว้บ่เนาะพี่น้องเนาะเอากะตามนั่นแหละค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าก็ อ่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนบางคนก็บอกว่ากับพ่อได้นำอยู่บางคนบอกว่าตามป้ายทะเบียนรถอุ๋งอิ๋งมาซุงวดหลายคนว่าจังซั่นแล้วงวดนี้ก็มาสามโตตรงๆเลยบางคนก็ว่าเสียดายที่บ่ได้ซื้อสามโตนะคะซื้อแต่สองโตหลายคนว่าจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้มันก็แล้วแต่ดวงไผดวงมันเอาหมู่เจ้าคิดเบิ่งค่ะพี่น้องนะคะออกอะไรขนาดนั้นสามโตตรงๆแปดเก้าห้าหมู่เจ้าเป็นตาเงิดบ่สะเนาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้มันก็ลืมบ่ได้สังเกตค่ะพี่น้องนะคะแต่ว่าพ่อนี่ล่ะ ผลรางวัลออกมาแล้วจังคิดพ้อป้ายทะเบียนรถของอุ๋งอิ๋งป้ายทะเบียนรถของน้องก็สิเป็นหกแปดเก้าห้าเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่านี่แบบเต็มๆแบบจังๆนะคะเอากันนั่นแหละค่ะพี่น้องนะคะบ่รู้ว่าแม่หน่อยเราได้ซื้อกันไว้บ่นะคะแต่ว่าอ่าเชื่อว่าก็คือสิมีคนพอได้นำนำอยู่จักหน่อยล่ะไปคิดว่าจังซั่นนะคะเอานี่แหละค่ะพี่น้องนะสำหรับมื้อนี้ตรงกับวันที่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะอีกอีกประมาณสิบสี่มื้อประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องก็สิ เบิดปีนี้แล้วนะคะเบิดเดือนนี้ก็ซ้ำเบิดปีนี้เนาะพี่น้องเพราะว่าเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วเพราะฉะนั้นอันใดที่ยังบ่ทันได้เฮ็ดค่ะพี่น้องฟ้าวเฮ็ด สิ่งไหนที่ทำแล้วมีความสุขรีบทำเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอากะตามนั้นแล้วค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าสำหรับในปีนี้แอดมินก็มองว่าในส่วนของฤดูหนาวหลายคนบอกว่าหนาวก็ถือว่าหนาวหนาวหนาวคักกว่าปีวังหันหลายคนว่าจังซั่นหนาวคักกว่าปีวังหันนะคะก็ถือว่าสุดยอดเลยล่ะหลายคนว่าจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอากะแต่ว่าอากาศเปลี่ยนแปลงดูนะคะก็ดูแลสุขภาพของเจ้าของนำอยู่ทางร้อยเอ็ดค่ะพี่น้องก็คือแปรปรวนจักหนาวจักลมจักอ่าร้อนสารพัดอย่างเนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องแบบดูแลสุขภาพของเจ้าของนะคะก็นี่ล่ะคันคันรู้สึกว่าอากาศเปลี่ยนเนี่ยก็นี่ล่ะอ่าปรับปรับอุณหภูมิร่างกายของเราให้ทันวันทอคันห้าหนาวจังซี่เราก็ต้องห่มผ้าแม่นบ่ซั้นเอาเนาะพี่น้องเนาะเอาก็ตามนั้นแล้วค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะคะมาเว้าแนวหัวม่วนกับ เอฟ ซี แฟนคลับส่ำนั้นล่ะนะคะก็ดีใจกับผู้ที่เพิ่นได้โชคนำมื้อวานนี้โอ้ยก็มีคนที่เพิ่นถูกหลายคนอยู่เดะแอดมินได้เข้าไปส่องเบิ่งตามช่องนั้นตามช่องนี้จั่งซี้แหมนะคะเสี่ยนนท์เพิ่นก็ได้คือกันนะคะเพิ่นก็น่าสิได้หลายนะคะเพราะว่าจากที่ได้เห็นเพิ่นได้มีการนำนำติ๊บนำมาลัยไปให้กับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะเหมือนกับจะได้เยอะพอสมควรสำหรับทางด้านเสี่ยนนท์แต่ว่าเลาถูกดู๋อยู่เดะค่ะพี่น้องแล้วเลาถูกมาติดต่อกันบ่แม่นสิสี่งวดแล้วตินะคะคนอิหยังสิดวงดีขนาดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นหลายคนติดตามเสี่ยนนท์ไว้เด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าหลายงวดแล้วที่เลาถูกมานะคะสี่งวดห้างวดแต่ว่าอ่าเลาบอกว่าส่วนมากแล้วนี่แบบมาจากอุ๋งอิ๋งเดะนะคะอย่างงวดนี้นี่นะคะวันที่สิบหกในมื้อวานนี้เลาก็ได้มีการไปบนกับอุ๋งอิ๋งไว้นะคะว่าอุ๋งอิ๋งเอ้ยขอให้พ่อถูกเลขแหน่แล้วก็ถูกอีหลีนะคะเป็นจั่งใดก็คือทุกงวดที่ผ่านมานี่ที่แอดมินว่าสี่งวดติดต่อกันนี่ก็คือจะมาเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งงวดก่อนหน้านี้งวดใดล่ะแอดมินจำบ่ได้นะคะจะเป็นตอนที่อุ๋งอิ๋งได้มีการให้ซองแดงกับเสี่ยนนท์นะคะเหมือนจะเป็นในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมบ่คะพี่น้องในมื้อนั้นนี่ที่ว่ามีการแบบอุ๋งอิ๋งเอาซองซองแดงให้กับเสี่ยนนท์ซึ่งซองแดงกับในหั้นก็มีอ่ารางวัลอยู่เนาะพี่น้องเนาะแล้วเสี่ยนนท์เพิ่นก็ถือก็คือถือทั้งบนถือทั้งล่างนะคะเอาก็เป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่างวดก่อนหน้านี้อีกอุ๋งอิ๋งก็บอกเสี่ยนนท์เลาก็ไปลักซื้อเลาก็ถูกอีกเลาก็ได้อีกจั่งซี้แหมก็คือส่วนมากแล้วมาจากอุ๋งอิ๋งหลายคนก็เลยพากันมองว่าเออนะคะเสี่ยนนท์เลาแบบฮักแล้วก็แบบสิว่าจั่งใดล่ะคิดดีทำดีกับน้องนะคะเพิ่นก็เลยแบบมีแต่แนวดีๆเข้ามาหลายคนเชื่อว่าจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะเอาก็ดีใจกับผู้ที่เพิ่นได้โชคนำส่วนคนที่เพิ่นบ่ทันได้โชคในอ่าจักงวด หลายงวดแล้วจั่งซี้แหมแอดมินก็มองว่าลองพิจารณาเจ้าของเบิ่งอาจจะอยู่ที่ดวงนะคะพี่น้องแล้วแต่ดวงบางคนก็คือดวงบ่ดีคักอีหลีนะคะเดี๋ยวอันนี้หลายปีนี้หลายคนบอกว่าข้อยบ่ถูกงวดเอ้ยข้อยบ่ถูกเลขนี้มาหลายงวดแล้วหลายคนว่าจั่งซั้นแต่ว่าคันห่าเดาเล่นๆนี่ก็คือถูกอยู่หลายคนว่าจั่งซั้นมันแล้วแต่ดวงนะคะมันแล้วแต่ดวงเนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นก็นี่ล่ะซื้อซื้อได้แต่ว่าอย่าจะซื้อหลายซื้อพอได้ฟังแต่ว่าคันบ่ซื้อนี่ก็ดีที่สุดค่ะพี่น้องเราจั่งสิมีเงินเก็บเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยใครก่อนสิแบบเอาไปลงทุนนะคะเรียกได้ว่าการลงทุนนี่มีความเสี่ยงเบิดนั่นแหละค่ะพี่น้องเราก็ต้องยอมรับให้มันได้นะคะว่าการที่เราลงทุนไปนี่นะคะห้าสิบห้าสิบอาจจะถูกหรือว่าอาจจะบ่ถูกก็ได้จั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะเราก็ต้องยอมรับให้ได้เพราะฉะนั้นเราก็ซื้อพอได้ฟังอย่าซื้อเกินโตอย่าซื้อจนขนาดที่ว่าเป็นหนี้ว่าซั่นเถาะนะคะก็เว้าให้พี่น้องได้เบิ่งอ่าได้ฟังกันว่าซั่นเถาะเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะคะได้อ่าเรียกได้ว่าพอได้เห็นป้ายทะเบียนรถของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแอดมินก็ได้แต่งึดแล้วก็เทิงแบบช็อกเทิงอึ้งค่ะพี่น้องอะไรจะออกขนาดนั้นตอนแรกแอดมินเห็นแค่เก้าห้านี่แอดมินก็ว่าโอ้ตรงๆเลยแอดมินก็ยังแบบยังอึ้งค่ะพี่น้องแล้วพอมารู้ว่าป้ายทะเบียนรถอุ๋งอิ๋งออกเทิงสามตัวก็คือแปดเก้าห้าแฮ่งอึ้งแฮ่งช็อกไปคักกว่านั้นค่ะพี่น้องอะไรจะดีค่ะดวงดีขนาดนี้แล้วก็บ่แน่งวดหน้าป้ายทะเบียนรถอุ๋งอิ๋งอาจจะมาอีกก็เป็นไปได้เพราะว่าสวยงามมากๆแอดมินมักแฮงเลยค่ะพี่น้องหกแปดเก้าห้าป้ายทะเบียนรถนะคะสวยงามแฮงเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอาการตามนั้นแล้วค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเป็นจังใดแน่สำหรับการแสดงในมื้อคืนนี้นะคะเรียกได้ว่าป๊าดว่าแม่นมาเบิดอ่ามื้อมื้อคืนนี้ไปทำการแสดงอยู่ทางนครพนมบ่คะพี่น้องแอดมินก็จำจำบ่ได้คันจำบ่ผิดน่าจะเป็นอยู่ทางนครพนมเรียกได้ว่าคนมาเยอะมากๆเอาก็ดีใจเนี่ยกับศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงซุผู้ซุคนนะคะที่นี่ล่ะเพิ่นไปทำการแสดงนะคะแล้วก็เรียกได้ว่ามีคนมาอ่านี่ล่ะแบบมาเบิ่งหลายวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะก็ดีใจกับเพิ่นนำนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะว่าคำว่าสวัสดีค่ะ